อ่าตามครับ สิบบาท ตัวเป็นแล้วครับ สามถุงร้อยสามถุงร้อยครับ อันนี้โลเท่าไหร่
ต้อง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 
ไข่ไหมสามถุงร้อย
สามถึงร้อยครับเขียดครับ
สามถุงร้อยครับ
สามถุงร้อยหนึ่งไม่มีบอก
คือไม่มีครับ ฝนมันตกแรง มีแต่เขียดเอาเขียดปะ จับกบจับเขียดกินปลาได้นะ
เออ เออนะฮะ เออ ครับผมครับผมอาจารย์
สามถุงร้อยครับสามถุงร้อย
สามถุงร้อยครับ
สามถุงร้อยสามถุงร้อย เอาไหมครับ ไข่ไข่น้องไข่
บอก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 เล่ากันเลย
ไข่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 เอาวะเจ๊ ไข่ ไข่มดแดง เขียดครับเขียด เขียดครับเขียดถูกๆครับโอ้ยเขียดใต้กับมีฮะมึงเอ้ยลองปลาใต้ดิล่ะ เขียดเขียดเขียดมาครับ จับกบจับเขียดกินปลาเขียดบอ อ่า โลโลโลละร้อย
รู้สึกเครียด
ประมาณบาทประมาณบาท
โลละร้อยบาท
มองยังยังมองยัง
โลสิบขีด
มารวยมารวย
โลสิบขีด
โลสิบขีด
ถูกต้องเอาขายไหมขายไหมสามถุงร้อยสามถุงร้อย สามถุงร้อยครับ แมงดาตัวละสิบบาทตัวละสิบบาทครับ
ตัวละสิบบาท
ครับ
ขายไปตาม
ตัวสิบบาทครับ สดๆครับกินได้เลย
คู่หรือตัวเมีย
เออ
กินเลยได้บ่
กินเลยไปได้
อันนี้เขียดเขียดเนี้ย
อ่ะเขียดอีโมเขียดอีโมอันนี้ กินแล้วโมได้
กินละโมโอ้
อ่าถ้าไม่ซื้อก็ไปไกลๆเลยไปซื้อถ้าไม่ซื้อก็ไปไกล
กินละโม
อันนี้ผักอะไรเนี่ย
ๆเอาผักหวานครับผักหวาน
กินละวานตา
เอากินละหวานหวานถูกต้องอืมสองคนนี้ คู่รักกันปะ เป็นเป็นคู่รักกันบ่อย เอาผักหวานไปเนี่ย เยอะเลยเอาบ่บ่ กินละหวานเลย
อ๋อมันจะได้หวาน
อันนี้ทำไมไม่มีคู่นะ
ทำไรเนาะ
ไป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 ถ้าไม่ซื้ออย่าขวางทางนะถ้าไม่ซื้อ อย่าขวางทาง
พ่อค้าเนี่ย กินกบกินเขียดอยู่นี่แหละ
ไม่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  หวานเท่าไหร่นะ ร้อยร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทกินแล้วหวาน ร้อยร้อยใส่ไข่มดแดงเนี่ยสุดยอดไข่มดแดงสามถุงร้อยอ่าเอาไหมเอาไหม
ครับผ่านได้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 
อ๋อสามกรัมห้าสิบบาทเฮ้ยไม่ใช่แถมให้เลย ห้ากรัมสิบเออ
โอเค
มัดละสิบบาทเอาเลยเอาแถม ห้าสิบ โอ้ผักงามๆหวานๆเนี่ย
อ้าวทอนกี่บาท
ไม่ต้องทอนเออไอ้
ไม่ทอนให้นะ
ไม่ทอนก็ไม่มีเงินทอนเลย
แม่ค้า
โอ้เจ็บเจ็บ
ครับผ่านผ่าน